สวัสดีครับ และนี่คือ PlayAround เล่นไปเรื่อยครับ ยังอยู่กับ Football Manager 2024 ครับ EP นี้เป็น EP ที่ 27 แล้วฮะ หลังจากนัดที่แล้วครับ เรา ไปสะดุด ต่อฮะ สะดุดดาริงตันนะฮะ ทีมในโซนตกชั้น เสมอในบ้านตัวเองด้วยครับ 0-0 นัดนี้ เรา มาเล่นบอลถ้วยฮะFA ครับรอบที่ 2 ครับ ไปเยือนเวลส ตันครับ หรือจะอ่านว่าเวลสโตนก็ได้ ผมอ่านเวลสตันแล้วกัน ชินแบบนี้มากกว่า ฮะ เวลสตันก็เป็นทีมจาก วาเนรามาลีครับ สูงกว่าเราระดับหนึ่ง ก็อันนี้เดี๋ยวผมเชิญนักเตะมา ทดสอบฝีเท้าอีกครับอยากได้นักเตะเพิ่มฮะเนี่ยซิออนดิกสัน คนนี้ไม่มาครับซันนี่ฮิลตัน แมตตี้ลองสตาร์นี่ผมเห็นฟรีเอเย่นเลยลองเชิญมาเล่นก็ไม่มาฮะ แดเนียลโรสคนนี้ก็ไม่มาฮะ จะหาผู้รักษาประตูใหม่ฮะเผื่อ เอาไว้ครับ เพราะว่าตอนนี้เจ็บด้วยฮะสำหรับ แซนลูกเลบานฮะ นี่ฮะ ต้องหายไปประมาณเดือนหนึ่งมาฮะ 3-5 สัปดาห์เดือนกว่าๆ โอ้เบนนี่แมคคาที่เอ้ยแอดแมคคาที่ฮะ ที่เราเล็งไว้ฮะ ถูกสอยไปแล้วครับ เสียดายฮะ แข่งบอลถ้วยนัดนี้พักอีก 2 วันฮะ เจอปีเตอร์โบโล อ๋อฮะ ผู้รักษาประตูต้องใช้แฮร์รี่อัลเลนแหละฮะ กองหลังใช้ตัวจริงฮะ ทอมอลันกับเจ็คแล็กกี้ฮะ นี่มีชื่ออารันโฮพงไหมล่ะฮะนักเตะผีของเรา จอร์จสมิธ เดวิสเทอร์เนอร์ฮะใส่เต็มฮะนัดนี้ ถ้าตกรอบก็ขอตกอย่างมีศักดิ์ศรีฮะ เจ็บเป็นแถวเลยฮะ คริส แอตกินสัน เอาฮะตัวจริงพร้อมครับ เอมิเรต FA ครับครับ เวลสโตนครับเปิด กรอสเวอร์เนเวลฮะ พบกับแฟรี่เซลติกครับ ตั้งใจฮะ โอ้โห มีนักเตะไม่เชื่อมั่นฮะ แดงกันเลยทีเดียว ปลุกใจไม่สำเร็จฮะ ไม่เป็นไรฮะ เราประกบวิงแบ็กสองข้างเลยฮะ ดูเขาน่าใช้วิงแบ็กเติมฮะ เอาละครับ ฟอร์มค่อนข้างดีด้วยครับเวลสตันฮะ5 นัดหลังสุดแพ้นัดเดียวเราก็ค่อนข้างดีฮะ แต่ไปสะดุดเสมอ ทีมโซนตกชั้นมาฮะ เอาฮะ แฟสลี่เขียนลูกเริ่มเล่นฮะ เบน แอตกินสันจ่ายไปที่ลุยส์เทอร์เนอร์ เล็กกี้ ให้ไปที่เทอร์เนอร์เทอร์เนอร์เลี้ยงขึ้นไปเองแล้วจ่ายขึ้นไปที่กาย่ากาย่าเปิดลูกนี้เข้ามือหวาด ได้ทักทายก่อนครับ ในช่วงต้นเกมครับสำหรับทีมเยือน เบเกอร์ให้มาโรเบิร์ตสันเบเกอร์ เบเนตสเตลลาร์ อุ๊แคมเบลหลุดลูกนี้แต่ เหมือนจะออกแล้วแต่ว่าย้อนมาให้มิก้าโอเบโรฮะยิงเข้าไปได้ฮะ นี่ฮะสเตลลาร์ฮะ เปิดไปให้เดรเฮอร์แล้วงัดมาลูกนี้นี่ฮะแคมเบลเหมือนจะสุดขึ้นไปแล้วแต่ ตบกลับมาลูกนี้ฮะเรียบร้อยเลยครับ8 นาทีครับ ทีมเยือนเจ้าบ้านนำฮะ โอ้โห โอกาสแรกครับก็ไม่ปล่อยให้หลุดลอยฮะสำหรับเจ้าบ้านนะ ฟอร์มจะเป๋ยาวหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ อยากเข้ารอบลึกๆเพื่อเอาเงินนะฮะจริงๆฮะรายการนี้ เราเคยทำได้มาแล้วครับกับการชนะทีมจากลีกสูงกว่าฮะแต่ว่า วันนี้ไม่ง่ายครับแล้วโอ้ข่าวร้ายฮะ โดมินิกโนมีอาการบาดเจ็บฮะ ลองดูช็อตนี้ก่อนครับ คริสเอกิสันเปิดมาลูกนี้ เล็กกี้ได้โมงแต่ บอลย้อนกลับมาถึงคริสเอกิสัน เบนเนสันยิงลูกโอ้ ตีเสมอได้สุดสวยมากครับเบนแอคกินสันลูกนี้ครับ1เท่าฮะนี่เริ่มจากเตะมุมครับ เล็กกี้จะโฉบมงแต่บาเลตตัดได้แล้วบอลกลับที่แอคกินสันนะ แต่นิดเดียวแล้วปั่นลูกนี้โอ้โห สวยงามครับ อ้าวแต่ไม่นานฮะ โอ้ล้ำหน้าครับโชคดี ตดยังไม่ทันหายเหม็นนะเมื่อกี้ เอาฮะนี่โดมินิกโนเจ็บฮะ ต้องเลือกกองหน้าสักคน ซึ่งตอนนี้เราไม่มีฮะ ผมก็จะใช้ ไลอันวัตสันฮะ มาเล่นปีก แล้วเอ็กลี่กาย่าทำหน้าที่เป็น false nine ฮะ false nine ใช่ ส่วน แมสลี่แบร์ครับ เป็น wide target attack ไปเลยครับ เพื่อเข้าในส่วนตรงนี้ ผมปรับให้เป็น inside forward แล้วก็ attack ครับ เพื่อยุบเข้าไปครับ เพื่อเพิ่มเกมบุก เราลองมาดูกันฮะ นี่ฮะโน โอ้ถ้าโนเจ็บนี่กองหน้าไม่เหลือใครฮะ โอ้โห แล้วลูกนี้แคมเบลหลุดยิง 2-1 จนได้ฮะ โอ้ดีดสวยเลยฮะ ท้ายครึ่งแรกครับ ประกบหลุดนิดเดียวเลยฮะ เริ่มจากวอร์ดฮะ วอร์ดเปิดยาวขึ้นมาแล้ว นี่ฮะ มงชงมาถึงแคมเบล แล้วดีด โบะฮะตรงนั้นโบไปเลย โอ้โห ยากอะงานนี้บาเรตอยู่ที่บอล บอลไปที่เดร บาเรต จ่ายมาสตลาด เล่นกันอยู่ข้างหลังครับเบเกอร์ เดรให้มาที่คัมเบลเลี้ยงหลุดอีกแล้วแล้วยิง ขาตายแล้วอเลน มาใหม่ครับเจ้าบ้านครับ โบเว่นนะ มาที่สตลาด มาที่บาเรต เบเกอร์ได้บอลแล้วไปที่โรเบิร์ตสัน แล้วจ่ายมาที่โอเบโรฮะโอเบโรทำไงปัดลูกนี้ติดกองหลังครับเนเวอเรตจ่ายมาที่กาย่าเก็บบอลไม่ได้ฮะ อับดุลมาลิกยิงลูกนี้เข้ามืออัลเลนฮะ โอ้ เป็นเกมที่ยากครับ เกมนี้ฮะ ผมจะ ถ่างปีกออกมากขึ้นครับ แล้วใช้บอลไดเรกมากขึ้นฮะ ไม่มีอะไรจะเสียเพราะฉะนั้น จะให้ overlap ดีไหมไม่ควร เอาฮะ เล่นให้กว้างขึ้นหน่อยฮะครึ่งหลัง เมื่อกี้เจ้าบ้านเปลี่ยนสับตัวเจนกินเปิดลูกนี้อัลลันมงกักได้ โรเบิร์ตสันหมุนกลับมายังมงได้อยู่ฮะ เจนกินเปิดกลับไปติดคลิปไอคิงสัน อลัน อยู่ที่วัดอลันจ่ายมาที่เบนอีสันปักลูกนี้ไปแล้ว วัตสันได้ยิงโอ้ติด บอลกลับมาที่เทรนเนอร์ไปที่คริสไอคิสันยิงลูกนี้ ไม่ฉลับฮะ ขาตายแล้วเหมือนกันครับวอร์ด เราทำเกมบุกได้นะฮะแต่ว่า เราจบ ไม่คมครับ จากการขาดกองหน้า นี่ฮะโอกาสบุกเพิ่มขึ้นฮะ ครึ่งหลังเหมือนเขาผ่อนฮะ เขาผ่อนเพราะเขานำฮะ เราต้องฉวยโอกาสกดให้อยู่ฮะ แล้วโรเบิร์ตสันทุ่มมาตรงนี้ เปิดมาสิโอ้อับดุลมาลิกครับ 3-1 อ่ะนี่ฮะ โอ้เขาผ่อนไปเพื่อแบบนี้ฮะ โอ้ เปิดมาแล้วอับดุลมาลิกฮะ ได้หม่งลูกนี้ เรียบร้อยเลยครับ 3-1 ฮะหมดแรงจะกลับมาแล้วฮะดูทรงฮะ โอ้แล้วตัวชัวร์ๆอย่างเจ็คแล็กกี้ฮะ เล่นไม่ได้เลยครับวันนี้ โอ้ เรามองเกมหน้าแล้วพักตัวผู้เล่นแล้วฮะ อีกคนหนึ่งผมว่าที่ควรพักคือ เลวิสเทอร์เนอร์ฮะวันนี้ฟอร์มไม่ดีด้วยฮะ อลันครับจ่ายมาที่เบนเอกิสันกับที่สมิธ แบร์คริสแอตกินสันวางยาวลูกนี้ไม่หลุดสมิธจ่ายกลับมาเบนเอกิสันจ่ายเลเวอเรสแล้วโอ้โห รีบไปหน่อยให้ยิงไกลลูกนี้ โอ้มีพื้นที่เหลือๆแต่เลือกยิง กาย่าได้บอล กาย่าทำลั่นนะ ชาว อับดุลมาลิกครับเมื่อกี้ได้ยินอีก อ๋อ ไม่ใช่เป็น อาราราเคียฮะ ที่ได้ยิงเมื่อกี้ฮะ โอ้นี่ ผลจาก squad depth เล็กครับ เหนื่อยกันอีกแล้วฮะ ขนาดได้พักแล้วนะฮะแต่ยังมีตัวที่แบบ ต้องกำศึกอะฮะ แคโรล จากเลเวลเลตแล้วเปิดลูกนี้ไม่ถึงแบร์ฮะ วอร์ดเปิดยาวขึ้นมา เอเซนโซดักได้แล้วอลันวางกลับไป แคมเบล จ่ายมิสเตอร์หลัง โบเว่นมาที่ชาวฮะ ขอปรับอีกสักหน่อยหนึ่ง เอ็กซ์กาย่าเล่นเป็น pressing ดีกว่าฮะ วัสัน วิงเกอร์ support ไปฮะ แล้ว เราไป pressing เร ลองทำให้หลังเขาปั่นป่วนดูนิดนึง จะได้อะไรหรือเปล่า เราดันไปเสียลูกที่2เร็วจากหลังจากที่ตีเสมอได้แค่3นาทีฮะ โมเมนตัมเลยไม่กลับมาทางเราฮะวันนี้โบเว่นเปิดไปตรงนี้ โอเปเรตจ่ายมากาย่าเลี้ยงไป จ่ายมาที่แบร์หมดเวลา ตกรอบ FA ครับ โดยฝีมือของเวลสตันฮะ นี่นอกจากคริสแอตกินสันแล้วไม่มีใครอยู่ในฟอร์มที่ดีฮะ โอ้ ก็ต้อง จั่วกันหน่อยฮะ 3-1ครับ โอเคครับตกรอบ FA ครับครับ ได้เงินมาเท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้โนเจ็บ 2-4 วันก็ไม่ทันนัดหน้าฮะ ได้ตังมาแค่ 3,102 ปอนด์นะ โอ้ ยากเลยฮะ ก็ เรา ข้อดีของการตกรอบคือเราเหลือแค่รายการเดียวที่ต้องโฟกัสครับ คือบอลลีกครับ บอลลีกเรา เหลือ มาได้ประมาณครึ่งทางครับ นี่ฮะเหลือครึ่งทางครับ โฟกัสแต่บอลลีกฮะ นัดต่อไปเจอปีเตอร์โบโรสปอร์ตครับ ก็ มันจะมึนๆนิดนึงในวันที่แพ้ฮะ โอ้นี่ ยังแนะนำให้เซ็นอเล็กแคมสเตอร์เข้ามาซึ่ง ตังเราไม่พอ ครับก็ตอนนี้ฮะ เราอยู่ในจุดที่ น่าพอใจฮะถ้าถามผมโดยส่วนตัวน่าพอใจฮะ ไม่ได้แย่มากครับ แต่เรา ควรทำได้ดีกว่านี้ฮะ สำหรับ ใครที่มีคำติชมแนะนำใดๆฮะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ